ลดหนักมาก ลดมากกว่า 50% ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ MG3 2 คันนะคะ คันแรกเป็นรุ่นท็อปค่ะ เป็น MG3 1.5V ปี 2021 ค่ะ คันนี้ราคาป้ายแดง 629,000 บาท ประหยัดทันที 330,000 บาทค่ะ ขายเพียง 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูคันที่ 2 กันต่อค่ะ คันนี้เป็น MG3 1.5D ปี 2021 คันนี้รถใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ 549,000 บาทค่ะ ส่วนลดถึง 290,000 บาท ขายราคาพิเศษเพียง 259,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้เลขไมล์เพียง 11,000 กิโลเท่านั้นค่ะ สนใจคันไหนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรท้ายคลิปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ